สนามคลีและหลุมคลี ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง มีที่มาจากตำนานท้องถิ่นครับ จากข้อมูลที่ค้นพบ หลุมคลี หมายถึง หลุมกลมที่ถูกขุดลงไปในพื้นศิลาแลง ซึ่งตั้งอยู่นอกกำแพงแก้ว ทางทิศตะวันตกของพระบรมธาตุเจดีย์ โดยมีตำนานเล่าขานกันว่า เป็นหลุมที่เกิดจากการเล่นคลี
เจ้าเงาะสังทองกับพระอินทร์
ในอดีต หลุมคลีเหล่านี้เคยมีอยู่ทั่วไปในบริเวณที่ปัจจุบัน คือสนามฟุตบอลของโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ แต่ส่วนใหญ่ถูกถมเพื่อทำเป็นสนามฟุตบอลไปแล้ว เหลือเพียงบางส่วนที่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน สรุปคือ สนามคลีคือบริเวณที่เป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียน ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของหลุมคลี และหลุมคลี คือหลุมศิลาแลง ตามตำนานที่กล่าวถึงนั่นเองครับ